เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ มาว่าที่ก็มาอยู่ทาง ยโสธรนะครับ ผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวงามทางจังหวัดยโสธร นะครับผม มื้อนี้งัวงามกลางทงหน้าครับพี่น้องนะครับผมเอาหันหน้ารอๆมาพี่นะไอ้เอาหนึ่งสองสามนะครับผม เอานะครับ มื้อนี้มาอยู่ อำเภอทรายมูลนะครับจังหวัดยโสธรเดี๋ยวมาหูจักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผมนะเชิญครับคุณพี่ครับผม นะครับเอาให้พี่แนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะ
เอานะครับคุณพี่น้อยนะครับผม บอกเพิ่นเปิดหน้าอยู่ครับเพิ่นว่าโอ้ยนะครับเป็นคนบ่งามนะบ่อยากโชว์หน้านะครับผมเพิ่นก็เลยให้นะคนแฟนเพิ่นคุณพี่สุดหล่อนะครับผมโชว์หน้านะครับผมเอา
จ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็ มีงัวมาเปิดราคานะครับฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มกันมื้อนี้มีจักโตครับพี่มื้อนี้ในคอกงัวอยู่คอกตอนนี้
มี8 ตัวจ้ะ
8 โตนะครับเชิญทั้งพี่นะครับผมนะมาให้ผมถามจังหน่อยนะครับเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วก็
2-3 ปีแล้วจ้ะ
3 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับเลี้ยงงัวมา3 ปีนะครับคุณพี่ทั้งพี่ครับมายืนคู่กันกันนะเอามายืนคู่กันจังหน่อยนะครับเอานะคนเลี้ยงงัวงามนะครับ ผมมานะครับเลี้ยงงัวมา3
ครับ
ปีแล้ว
3 ปีแล้วครับ
นะครับผม นะครับอยู่กลางทงเลยพี่น้องนะครับมาเห็ดคอกอยู่พี่กลางทองไฮทองหน้าจังซี่นี่ตรงนอนเฝ้าวะนี่
นอนเฝ้าประจำครับ
นอนเฝ้าประจำเนาะ
เนาะ
ครับผม
นะครับ ผม มีอาชีพเลี้ยงงัวนี่เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม
กับ
จะว่าเป็นหลัก
เป็นอาชีพ
ก็ว่าเป็นหลักก็ได้
หลักก็ได้ครับ
จะว่าเป็นหลักก็ได้เลยเนาะ
ครับผม
จ้ะ
นะครับ ผมก็คือถือว่า หลายโตนะครับมือหนึ่งก็อยู่กับงัวหาหญ้าหาหยังให้กินนะครับเลี้ยงแล้วนะครับ ผมรายได้ก็เกิดจากการผลิตลูกออกมาแล้วก็ขายนะครับผมนี่เพิ่นก็ มีงัวในคอกนะครับวันนี้ส่วนบ่าวว่าที่มาผ่านมาทางพี่นะครับ มาทางยโสธร ก็เลยแวะมาเยี่ยมคอกเพิ่นเพิ่นก็เป็น FC ในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนี่แหละครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยมีงัวงามบ่าวว่าที่มาไทยเห็นเนี่ยอยากช่วยพี่น้องได้เบิ่งอยากพ่อไผอยากแบ่งนะเพิ่นไปเลี้ยงก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับมื้อนี้มีเปิดราคาหลายโตนะพี่น้องมีแม่ลูกงามๆนะครับลูกสติงเล่ ลูก CY096 นะครับแล้วก็มีแม่ทอง นะครับทศพลนะครับ YZ นะครับผม116นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ให้เพิ่นพาเบิ่งกันเลยนะครับเปิดหัวมาตัวแรกเลยนะครับน้องยังเอาครับซื้อว่าจังไดก็ครับนี่เอาคุณพี่ยกเข้าขึ้นยืนงามๆกันนะครับ นะครับผมเอาเกาไว้จังน้อยนะครับเอา ยืนงามๆลูกเร็วๆนะครับซื้อว่าไหนก็ครับผม
ซื้อถุงเงินจ้ะ
น้องถุงเงินนะครับผมหรือแม่ถุงเงินนี่แหละครับพี่น้อง
ถุงเงิน
นะครับผมกำลังท้องอยู่นะครับผม จักเดือนแล้วครับอายุท้อง
อายุท้อง8 เดือนจ้ะ
8 เดือนนะครับผมขอเบิ้งใบผสมนะครับผม นะครับท้อง8 เดือนนะครับผม
นี่จ้ะ YZ116
นะครับท้องกับพอ YZ116 นะครับพี่น้องนะครับ YZ116 ทศพล นะครับของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับของคุณพ่อเสียตู่เพิ่นนะครับ ผสมวันที่18 เมษายน 63นะครับพี่น้องโอ้เพิ่นเก็บใบผสมดีนี่ครับดูแลนี่ใบหลอดครบนะครับผมนี่หลอดก็มี นะครับใบหลอดครบนะครับท้องที่ไหนครับนี่
ท้องที่สองจ้ะ
ท้องที่2นะครับผม YZ116 ทศพลนะครับใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องนะครับโบดนะครับสีแดงเข้มเม็ดบักขาม นะครับตะหนอกง่ายเป็นง้อผูนะครับ ลูกที่แรกคนตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่จ้ะ
ลูกที่แรกตัวแม่นะครับผมลูกที่แรกตัวแม่ นะครับผมรอบนี้เพิ่นใส่ทศพลเพิ่นว่า มักโค้งสร้างนะครับผมเรื่องของทศพลแล้วก็พันธุกรรมดีๆของเสียตูนี่ครับผมเป็นเสียใจมั่วฟาร์มนี่ผสมแต่โชคนฤมิตฟาร์มนะครับผมเบิ่งผลงานแล้ว นะครับเบิ่งใบผสมของเพิ่นแล้ว ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ145นะครับผม ตะหนอกใหญ่ปันงัวผูครับพี่น้องเบิ่งครับตะหนอก ตั้งตรงนะครับโลนธรรมชาตินะพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นแม่หัวโลนธรรมชาตินะครับลูกผสมบรามัน นะครับผม ลูกผสมบรามัน ครับอันนี้พี่น้องอยากฮู้แล้วนะครับ สิเปิดราคาแบ่งกับพี่น้องจักบาทก่อนเปิดไว้นี่
เปิด110,000จ้ะ
100,000ก็อีก10,000ราคาห้องนะครับผม คันพี่น้องว่านะครับมักหรือจังใดก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อราคากันได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมขอให้ นะครับผมแม่นี่ YZ116 ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวที่แรก นะครับแล้วก็มีแม่ลูกเนาะทางใดครับแม่ลูกผ้าเบิ้งนะครับผม นะครับ YZ116 ตัวนี้มี ง้อออกจากคอกนี่นะครับผมมีตำหนิ นะครับผมชัดเจนเนาะ
จ้ะ
นะครับจังแม่นี่
จ้ะ
มีติงบ่
มีติงอยู่จ้ะตัวนี้
นะครับน้อยๆนะครับพี่น้องครับเอาน้อยๆนึง น้อยๆนึงครับซ้ำผมว่ามันซ้ำจุ่มไฟนี่นะครับพี่น้องนะครับถือว่าบ่ได้มีผลนะครับผมบ่มันติงง่ายซ้ำหนึ่งมือ นะครับ ก็คือเพิ่นให้ลูกมาแล้วตัวหนึงก็คือเลี้ยงปกติเนาะ
จ้ะ
นิสัยเชื่องดี นะครับเอาเบิ้ง คู่ที่สองนะครับผม คู่ที่สองแม่ลูก เดี๋ยวเอาแม่ลูกมาเบิ้งนะครับเอาแม่แดงๆ ที่เด็ดลูกสติงเล่นะครับผม นี่ครับ สติงเล่201นะครับของกามปูอันนี้ลูกสาวด้วยพี่น้องนะครับลูกสาวสติงเล่201นะครับลูกสาวสติงเล่201จักเดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วจ้ะ
3 เดือนนะครับแม่เพิ่นก็เป็น ลูกแรกเนาะนะครับยังสดอยู่นะครับสติงเล่201นะครับ
จ้ะ ลูกแรก
วันเห็ดเขาด้วยพี่น้องนะครับเขาขึ้นนิดเดียวนะครับผมสติงเล่201นะครับแม่สูงประมาณ140นะครับ140บวกนะครับผมแข้งขาลูกนะครับบ่ต้องห่วงครับสะดืองามนะครับสติงเล่แม่นี่นะครับผมใบหลอดมีครบเนาะ
จ้ะมีครบ
ใบหลอดมีครบนะครับลูกสติงเล่ นะครับใบหลอดมีครบนะครับนี่นะครับ สติงเล่201นะครับหลอดก็ครบ ขอดประมาณขอดตั้งแต่เดือนกันยาเนาะ
แม่นจ้ะขอดกันยา
นะครับกันยาครับต้นเดือนกันยานะครับผมนี่ นะครับ สติงเล่201นะครับเปิดไลฟ์ไปได้ครับแม่ลูก
95จ้ะ
เปิดไป95ราคาห้องนะครับผม อีกประมาณเดือนหนึ่งแม่ก็น่าสิเป็นสัตว์พ่อผสมนะครับยังสดดีอยู่นะครับแม่ นะครับลูกแรกนะครับผมยกเข้าขึ้นเบิ้งจังน้อยนะครับ ยืนเฉิดงามๆให้พี่น้องเบิ้งจังน้อยนะ ครับลูกแรกนะครับสติงเล่201เปิดไป95ราคาห้องนะครับต่อรองได้เด้อพี่น้องรถไปส่งก็มีเพิ่นว่า แถวบ้านนี่มีรถรับส่งงัวอยู่หลายคันอยู่นะครับบ่ต้องกังวล
รถหลายอยู่จ้ะ
นะครับเรื่องการขนส่งกับมาตรฐานก็คือกิโลเมตรละ15 บาทคิดขาเดียวขาไปส่งนะครับผม เอานะครับเบิ้งลูกเพิ่นนะครับ ผลงานสติงเลย์201นะครับเอาเบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับผมอันนี้แม่ลูกภูเนาะ
จ้ะอันนี้ลูกผู้
นะครับ CY นะครับเดี๋ยวไอ้เพิ่นไล่ลูกไปเบิ้งไอ้ไล่แม่ลูก CY เบิ้งจังหน่อยนะครับ
ไป
<laughs> เอานะครับ CY นี่ครับแม่เพิ่นนะครับนี่ลูกไส้นะครับ CY 096นะครับ <laughs> CY 096นะครับนี่ครับพี่น้องลูกตัวผู้นะพี่น้องนะครับผม CY 096เดี๋ยวจักเดือนละลูกนี่
เดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนหนึ่งคือกันนะครับ
เดือนหนึ่งมื้อนี้ล่ะ
แม่ลูกที่ไหนครับนี่
ลูกที่สามจ้ะ
ลูกที่สามนะครับผมอันนี้ลูกที่สามนะครับลูก CY 096นะครับเดี๋ยวเบิ้งโครงสร้างเพิ่นดีๆจังหน่อยนะครับผมนี่ครับผลงาน CY 096แม่ก็สูงอยู่ประมาณ140บวกอยู่เนาะนะครับเกือบ45พุ่นแล้วครับแม่สีแดงใหม่แดงโบดนะครับบ้านเฮาเอิ้นนะครับผมเอาเปิดไปหลายไปได้ครับไอ้ายบัดนี้
เปิดไป70,000ครับ
เปิดไป70,000นะครับคู่นี้แม่ลูกผูนะครับ70,000ลูกCY 096นะครับผมนะครับอันนี้ลูก CY ใบหลอดมีเด้อพี่น้องนะครับของนี่เพิ่นโอ้ได้ใจดีนะครับขอมูลงัวเพิ่นเก็บไว้อย่างดีนะครับผม CY 096คอดเดือน11นะครับผมคอดเดือน11นะครับ CY 096ของโชคเนรมิตนะครับเอาเบื้องตัวต่อไปของไอ้ายเพิ่นนะครับคู่นี้ต่อไปเป็นงวดแม่ท้องนะครับหลายท่านว่าเอาเบื้องแม่ท้องนะครับโอ้ยืนงานน้อยนั่งนี่นะ <laughs> เอิงครับพี่น้องที่เด็ดนะครับนี่
เดี๋ยว
สติงเล201เบิ่งครับเอามาเบิ่งอันนี้เป็นแม่สาวทองแรก
สาวทองแรก
นะครับตอนนี้ทองพอได้อยู่ครับ
ท้อง
มารวยครับ
SK
มารวย
SK 594
SK 594นะครับมารวยนะครับของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
ตรวจท้องแล้วจ้ะ
ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจทองเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับ มารวยนะครับเอาครับใบหลอดมีครบนะครับผมผสมวันที่29สิงหา63เด้อพี่น้อง29สิงหาคม63แม่นี่สูง145บวกนะครับเบื้องเทียบกับเจ้าของนะครับเอานะครับสวยนะครับตัวนี้มารวยสาวทองแรกเป็นลูกกระทบนะครับลูกกระทบนะครับทองแรกตัวนี้ตัวทองนะครับประกันทองให้นะครับผมผู้ใดบ่แน่ใจไปหอดคอกตัวเองทีนึงนะพี่น้องค่ะได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมเปิดไว้หลายไปได้อ้ายบัดนี้
69,000
เปิดไว้69ราคาห้องนะครับยังต่อได้อีกเด้อพี่น้องนะครับงัวเพิ่นเลี้ยงเองนะครับผมอยู่คอกนะครับ เลี้ยงเองนะครับผม ผสมดูแลนะครับ ราคาหน้าคอกก็ถือว่ายังต่อรองได้อยู่นะครับผมนะครับ ต้นทุนก็คือการเลี้ยงดูคือลงแรงนะครับผม ราคาที่เพิ่นฮ้องไว้ก็คือผู้เลี้ยงก็อยากได้หลาย ผู้ซื้อก็อยากได้ถูกจักหน่อยก็มาต่อกับเพิ่นเอา แต่ว่าก็จะต่อเพิ่นหลายก็คิดพ้อยามเพิ่นเลี้ยงลำบากแน่นะครับพี่น้อง นะครับผม เอา น่าจะเบิดแล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับ สองสาวเด้อเพิ่นว่า ถ้ามักก็จังมาเบิ่งนำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเลี้ยงให้มันใหญ่เป็นสาวผสมเขาก่อนเนาะ
จ้ะ
นะครับ จังสิเปิดราคานะครับ สองสาว มีแดงโบดนะครับผม แล้วก็บ้านเฮาเอิ้นนะครับ งัวเฒ่า หรือสิว่าเป็นงัวมุมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็โบดดีนะครับ นี่ครับ ตัวสาวน้อยนะครับ เอา นักพี่นะครับ คุณพี่บัดนี้นะครับ เอา คันมีผู้มักอยากได้นะครับ ปากกาดินสอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรให้นะครับผม กลางทงไฮ่ทงนานะครับ งัวเลี้ยงอยู่กลางทงนะครับ งัวเพิ่นก็มีตัวงามๆ ก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะนะครับ งัวเพิ่นมีตัวงามครับ นะครับ เอา ฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับ พี่น้อง หามีผู้สนใจ
093 จ้ะ
093
659
659
1724 จ้ะ
1724 นะครับผม มาเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านใดก็ครับ งัวนี่
บ้านสังสร้างจ้ะ
บ้านสางสร้าง
ตำบลไผ่
ตำบลไผ่
อำเภอทรายมูลจ้ะ
อำเภอทรายมูล
ยโสธรจ้ะ
จังหวัดยโสธรนะครับผม ก็เขามาจาก ถ้ามาจากตัวจังหวัดนี่มาฮอดเฮียนเลยนี่ จักกิโลประมาณ
ประมาณ 25 โลจ้ะ
ประมาณ 25 โลครับ ออกจากตัวจังหวัดยโสธรมานะครับผม ก็ลองเข้ามาเบิ่งนะครับ เบิ่งคลิปแล้วนะครับ อยากมาจับมาจูงเบิ่งก่อนก็ได้ ก่อนเอาไป หรือผู้ใดบ่มีเวลามา คอกนี่เพิ่นก็เลี้ยงเองนะครับ งัวเจ้าของเอง ดูแลรับประกันให้ได้นะครับ มีหม่องใดอยากฮู้ตำหนิที่ผมถ่ายบ่ครบ ให้ถามให้สอเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ การขนส่งก็ฮอดคอกฮอดหยังก็ตรวจให้มันเรียบร้อย จ่ายงอกจ่ายเงินกันนะครับผม สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ เฮาก็ถือว่าเป็นสื่อกลางมาให้พี่น้องผู้หางัวไปเลี้ยง เปิดราคาหน้าคอกมื้อนี้ก็ซอยทั้งสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวพร้อม แล้วก็ให้สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนี่ได้เปรียบเทียบหลายๆหม่องนะครับผม นะครับผม แล้วก็เอาความสบายใจของผู้หางัวไปเลี้ยง แล้วก็ผู้ขายพร้อมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม
จ้ะ
นะครับผม
ขอบคุณ
ที่ให้เฮาช่องลูกข้าวเหนียวที่มาเป็นสื่อกลางนะครับผม ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับผม ก็ผ่านมาแล้วครับพี่น้อง คันบ่ว่าบ่อยู่ไกลก็เฮาก็แวะให้ได้นะครับ ในช่วงของวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก็เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณหลายครับผม นะครับ ฝากไว้เด้อครับพี่น้อง สนใจก็มาเบิ่งเอานะครับ งัวงามของเพิ่นนะครับ